สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสแบบนี้นะครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับน้องๆครับ ไม่ได้เจอกันมา สอง วันเลยนะฮะ แหมและน้องๆนะครับสำหรับหลายคนนะครับช่วงนี้นะครับเริ่มใกล้เข้าช่วงสอบอีกแล้วนะครับ ก็ยังไงนะครับก็อย่าลืมอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบกันด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ปิดเทอมแล้วนะครับ โอ้โหพี่สมบอยก็ดีใจด้วยนะครับ แหมได้เวลาพักผ่อนจากการเรียนนะฮะและสำหรับคลิปวันนี้นะครับ โอ้โหนะฮะเนื่องจากมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ ก็มีคนนะครับที่ได้ลองประดิษฐ์ตัวละครที่คล้ายกับตัวละครใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับ โอ้โหก็เรียกได้ว่านะครับเป็นตัวละครที่รูปร่างอาจจะแปลกไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวน้องๆลองมาทายกันดูดีกว่านะครับ ว่าตัวละครแปลกๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ เป็นตัวละครจากตัวไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับอ่านี่ครับโอ้โหและสำหรับตัวแรกนะครับนี่เลยครับตามนี้เลยฮะนี่ครับตัวยาวๆนะครับ ตัวสีแดงๆแบบนี้นะครับ มีหมวกแบบนี้นะครับ และด้านหลังถือปืนแบบนี้นะครับ โอ้โหน้องๆพอจะเดาออกหรือยังครับว่าตัวละครนี้นะครับ มาจากตัวละครตัวไหนนะครับเอาให้เวลาหนึ่ง สอง สามตัวละครตัวนี้ก็คือ นี่เลยครับ พี Old Detective ของเรานี่เองนี่ฮะโอ้โหลองเทียบกับของจริงดูครับว่าเหมือนหรือเปล่าฮะนี่ครับมีหมวกเหมือนกันนะครับ มีแขนยาวโอ้โหถือว่าทำออกมาได้ใกล้เคียงเหมือนกันนะฮะนี่ครับมีปืนเหมือนกันด้วยนะครับสำหรับ Old Detective ของเราในร่างนี้นะครับอ้าวอ้าวโอ้โหร่างแตกไปแล้วนะฮะ <laughs> ทำมาจากอะไรครับนี่เป็นแก้วแล้วครับเนี่ย เอาละครับและตัวละครต่อไปนะครับโอ้โหนี่ครับมาเป็นฉากแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหมีต้นไม้รกร้างอยู่ด้านหลังนะครับและตัวนี้ครับโอ้โหนี่ครับน้องๆลองทายกันดูครับว่ามาจากตัวละครตัวไหนนะครับหัวโล้นๆแบบนี้นะครับผิวสีเนื้อเนื้อแบบนี้นะครับอ่ะลองทายกันดูครับว่าเป็นตัวไหนครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าวเฉลยเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่มาจากตัวนี้นั่นเอง Hey man stop a minute นะครับโอ้โหเป็นไงครับใครทายถูกกันบ้างครับเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะนี่ฮะลองเปรียบเทียบกันดูครับว่าเหมือนหรือเปล่าฮะโอ้ลองไปยืนข้างกันดูครับ โอ้ก็เรียกได้ว่านะครับแปลกประหลาดไปนิดนึงนะครับโอ้โห เอาละครับมากันที่ตัวละครตัวต่อไปกันบ้างครับโอ้โหแวบๆมาเลยนะฮะโอ้โหนี่ครับน้องๆลองดูครับว่าดูลักษณะแล้วนะครับจะเหมือนตัวละครตัวไหนนะฮะนี่ฮะมีแขนมีขานะครับนี่ฮะแล้วก็โอ้อะไรพังแล้ววะนะโอ้นี่ครับมีขาแล้วหัวก็เป็นอย่างนี้ครับหัวยึกยึกยึกยืออย่างนี้นะฮะอ่าลองทายกันดูนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับตัวนี้นะครับก็มาจากตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับ The Scribble Head นั่นเองครับโอ้ยดูครับลองมาเทียบกันดูครับว่าเหมือนกันหรือเปล่านะฮะนี่ครับก็เรียกได้ว่านะครับเป็นตัวดำๆเหมือนกันนะครับส่วนหัวนะครับก็เป็นสีเทาแบบนี้นะครับแล้วก็มียื่นๆออกมานะครับโอ้โห นะแต่ว่าลักษณะขนาดอาจจะไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่นะครับกับทางด้าน Scribble Head นะครับโอ้สังเกตดีๆครับนี่ครับมีหนามๆตามมือนะฮะเหมือนเหมือนทางด้านตัวจริงด้วยนะครับนี่ฮะมีแหลมๆเหมือนกันนะครับอ่ะใครทายถูกกันบ้างครับเนี่ยโอ้โหตัวนี้ทายยากนะครับเนี่ย เอาละครับมากันที่ตัวต่อไปกันบ้างนะครับอ้าวโอ้โหทำไมเสกมาแล้วเป็นอย่างนี้ครับโอ้โหขึ้น error เต็มไปหมดเลยนะฮะแม่เรียกได้ว่านะครับอ่ะลองดูภาพตัวอย่างกันแล้วกันนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้นะตัวที่พี่สมบอยนะครับนี่ฮะตัวนี้เลยนะครับ เป็นไงครับอ่านว่าอะไรครับ Ribbit นั่นเองนะครับโอ้โหดูในรูปนะครับเหมือนจะมีลักษณะคล้ายๆนะครับมีลิ้นยื่นออกมาที่ท้องนะฮะก็นะครับแต่ว่าพอเสกออกมาแล้วมันเป็น error แบบนี้นั่นเองนะครับโอ้โหน่าเสียดายนะครับเนี่ยอดให้น้องๆได้ทายกันเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว Ribbit นั่นเองนะครับผม อ่ะนะครับโอ้โหตัวต่อไปนะครับนี่ครับไม่ต้องทายก็พอจะรู้นะครับว่ามาจากตัวละครตัวไหนนะครับนี่ฮะก็คือเจ้า Extra Slide นั่นเองนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราลองเอาของจริงมาเปรียบเทียบกันดูหน่อยนะฮะอ่ะโอ้โหนี่ครับ Extra Slide เรานะฮะโอ้โหก็เรียกได้ว่านะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดมานะครับถือว่าใกล้เคียงนะครับนี่ฮะมีบันไดตรงนี้นะครับมีสไลเดอร์สีดำอย่างนี้นะครับนี่ฮะและด้านบนก็จะเป็นดวงตานะครับนี่ฮะ นี่ครับแล้วก็ด้านล่างนะครับสไลเดอร์ตรงนี้ก็มีฟันเหมือนกันนะครับโอ้โหนี่ครับแล้วที่เสาแต่ละเสาก็มีมือเหมือนเจ้าตัว Extra Slide ตัวนี้เลยนะฮะ นี่ครับถือว่าทำได้ใกล้เคียงนะครับผมแหมแม้ว่าอาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆนะครับแต่ว่าองค์ประกอบโดยรวมถือว่าใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับเจ้า Extra Slide นะครับก็ไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับสำหรับคนที่สร้างตัวละครเลียนแบบขึ้นมาเนี่ยนะฮะแบบนี้นะครับก็มีนะฮะแต่ดูเหมือนจะยังสร้างไม่เสร็จนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็มีนะครับโอ้โหนี่ครับนี่ก็เรียกได้ว่านะครับเอาสิ่งของที่มีนะครับมาประดิษฐ์ให้เป็นรูปเป็นร่างคล้ายๆเจ้า Extra Slide กันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปเยี่ยมชมกันหน่อยนะฮะว่าเราจะ โดนงับหรือเปล่านะครับโอ้โหนี่ฮะอ้าวติดอะไรครับอันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับนี่ครับมีการเอาของจากการรีไซเคิลนะครับมาประดิษฐ์ให้กลายมาเป็นเจ้า Extra Slide แบบนี้นั่นเองนะครับผม เอาละครับโอ้โหและนอกจากนั้นนะครับนี่ฮะหลังจากที่พี่สมบอยลองหาคนที่สร้างเจ้า Extra Slide นะครับก็ไปเจอกับสไลเดอร์อันนี้ครับโอ้โหดูสีสันนะครับสวยงามน่าเล่นกันเลยทีเดียวนะครับแบบไม่รู้เล่นยังไงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูข้างบนกันหน่อยดีกว่านะครับนี่ครับจุดเริ่มต้นนะครับน่าจะเริ่มจากตรงนี้นะครับนี่ครับเราต้องเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับแต่ว่าเราต้องกดปุ่มไหนครับเนี่ย โอ้โหอันนี้คืออะไรครับเปิดปิดนะฮะเหมือนจะเป็นลิฟต์นะครับส่วนตรงนี้นะครับเหมือนจะมี อะไรครับให้กดแล้วเป็น ควันเหรอฮะมีควันตรงสไลเดอร์เหรอครับอ่ะไหนครับ กดแล้วครับควันอยู่ไหนครับ โอ้มองไม่เห็นควันนะฮะอาจจะไม่มีควันนะครับเดี๋ยวลองลองดูทีละปุ่มนะครับ อ่าปุ่มนี้เป็นปุ่มเอฟเฟกต์อ่ะไปเปิดไฟซะงั้นนะฮะเปิดไฟอ่ะแล้วเปิดเอฟเฟกต์ยังไงครับอ่ะเปิดเอฟเฟกต์แล้วครับมีเสียงนะเหมือนจะมีเสียงครับโอ้โหนี่ครับ โอ้มีเป็นน้ำพุกระเด็นขึ้นมาตามจุดแต่ละจุดของสไลเดอร์นั่นเองนะครับผม นี่ฮะ โอ้จุดเริ่มน่าจะตรงนี้แหละครับจุดเริ่มใช่ป่ะฮะน่าจะใช่นะครับจุดเริ่มนะฮะอันนี้คืออะไร bring the slider ก็คือเอาสไลเดอร์มาเหรอครับ กดแล้วฮะกดแล้วไหนสไลเดอร์ครับมายังไงครับ มาตรงไหนครับ ไม่เห็นมาเลยนะครับอ๋ออ๋อแต่กดแล้วไอ้นี้เปิดครับกดแล้วไอ้ไอ้ตัวกำแพงนี้เปิดอยู่นะฮะ แล้วเราต้องเล่นยังไงครับเนี่ย ไม่เห็นไปเลยครับ อ้าวไปดูแล้ว <laughs> สไลเดอร์สไลเดอร์หล่นไปด้านโน้นแล้วโอ้ยเล่นยังไงครับเนี่ยอันนี้ อ้าวไปแล้วครับสไลเดอร์ครับโอ้ยอ้าวติดครับติดครับยังไงครับเนี่ยอ้าวไปครับโอ้ไอ้นั่นไปเลยอย่างเดียวนะครับตัวพี่สมบอยไม่ได้ไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูมันไหลไปแล้วกันนะว่ามันจะไหลไปยังไงครับนี่ครับไปแล้วสไลเดอร์นะฮะไปตามนี้เลยนะครับ ดึดดึดนะฮะออกมาด้านนี้ครับแล้ววนเข้าไปด้านนี้ครับโอ้โห นี่ฮะ เรียกได้ว่านะครับอ้าวทางสกันนะครับตรงจุดนี้นะฮะอ้าวเพิ่มความแรงให้เขาหน่อยครับไป นี่ฮะโอ้โหเขาเรียกได้ว่านะครับคนที่ออกแบบสไลเดอร์นี่นะครับโอ้โหถือว่ามีความตั้งใจในการทำมากเลยนะครับเนี่ยอ่ะไปไงครับผ่านตรงจุดนั้นไปแล้วครับสไลเดอร์ครับไปตรงนี้ครับมีอะไรเอ่ยตรงนี้นะครับไปเข้าฐานของอะไรสักอย่างนะครับแล้วจะเลี้ยวไปอ๋อไปออกด้านข้างอย่างนี้เหรอครับไหนครับ ไม่เห็นเลยครับเอาออกไปแล้วครับเอาแล้ววนไปไหนครับนี่ วนไปไหนแล้วครับ หาไม่เจอครับโอ้ไปออกรูนี้แทนนะครับไปดูแล้วครับโอ้โหนี่ครับอ่าเรามาดูมุมไกลกันหน่อยครับโอ้โหนี่ครับสไลเดอร์สีสันสวยงามนะครับนี่ฮะถ้ามีของจริงนะครับท่าทางจะสนุกแน่นอนเลยนะฮะตอนนี้นะครับอยู่ตรงช่วงไม้แล้วครับแล้วก็ไหลมาด้านนี้แล้วครับโอ้โหผ่านช่วงที่เป็นสีสันที่เยอะที่สุดนะครับตอนนี้นะฮะ ไปแล้วครับยังไงครับอ้าวเพิ่มความแรงหน่อยครับแมวดูเหมือนจะอ่อยไปแล้วนะฮะอ่ะนี่ครับไปครับตอนนี้ก็สไลเดอร์ไหลไปนะครับโอ้โห นี่ฮะ อ่ะไปครับนี่ครับสไลเดอร์เราจะถึงจุดจบแล้วนะครับโอ้ไปไม่ถึงตรงนั้นครับร่วงก่อนนะครับโอ้โหจริงๆต้องมีเพิ่มความแรงนะครับให้ไหลไปเข้าตรงนี้นะครับนี่ฮะจะต้องเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปลงตรงนู้นต่อนะฮะ แล้วก็มาจบที่สีดำอย่างนี้นะฮะผม เอาละครับและก่อนจบคลิปวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมสนุกๆกันหน่อยดีกว่านะครับนี่ครับอ่านะครับสำหรับผู้ร่วมเล่นเกมเราก็พร้อมแล้วนะครับก็คือคุณเฮแมนนั่นเองนะครับนี่ครับคุณเฮแมนมาทำอะไรครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะครับก็คือนะครับนี่ครับด้านนู้นนะครับจะมีบรรดาลุงลุงอยู่นะครับสี่คนนะฮะลุงคนนี้นะครับก็มีทั้งสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองนะครับนี่ครับอ่าลองดูครับลุงเขามาทำอะไรกันนะครับนี่ครับก็คือกติกาวันนี้นะครับอ่าก็คือเจ้าตัวเฮแมนเนี่ยนะครับปกติเนี่ยมันจะมีความไม่เป็นภัยต่อผู้คนนะครับแต่ถ้า หลังจากสิบวิที่มันเห็นคนแล้วนะครับมันจะทำการเข้าไปโจมตีคนทั้งนั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองทายกันเล่นๆนะครับว่าลุงคนไหนนะครับจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับอ่ะน้องๆลองดูกันนะครับมีสี่สีนะฮะลุงแดงลุงฟ้าลุงเขียวลุงเหลืองนะครับลุงคนไหนอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับลุงคนนั้นชนะไปเลยนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยไปครับโอ้โหตอนนี้เฮแมนนะครับยังคงมองไม่เห็นลุงนะครับเฮแมนเรานะครับพยายามเดินไปดูชมนกชมไม้อยู่นะครับนี่ครับเฮแมนเราฮะถ้าเกิดว่าเขาเห็นลุงแล้วเขาจะตั้งป้อมเป็นวัวกระทิงนะครับเตรียมขวิดกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะยังไงครับเฮแมนนะครับยังคงเดินหาหญ้ากินอยู่หรือเปล่าครับส่วนทางด้านลุงนะครับลุงด้านนู้นนะครับสี่คนนะครับยังงงอยู่ครับว่าตัวเองมาทำอะไรแถวนี้นะครับแหมโดนจับมาเล่นในเกมโดยไม่รู้ตัวนะครับลุงนะฮะอ้าวเฮแมนตอนนี้เริ่มจะหันไปทางลุงแล้วนะครับต้องดูครับว่าเฮแมนจะเห็นหรือเปล่านะครับเอาละครับตอนนี้ลุงก็พยายามทำตัวให้นิ่งที่สุดนะครับลุงทั้งสี่คนนะครับเฮแมนเดินมาอย่างช้าๆนะครับโอ้ยนะครับถ้าลุงคนไหนขยับก่อนนี่เฮแมนอาจจะสังเกตเห็นได้นะครับอย่างไรครับโอ้ลุงลุงฟ้าแกเริ่มจะหันมามองเฮแมนอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับลุงฟ้าครับเริ่มไม่ไม่ไว้ใจนะครับอ่ะยังไงครับเหมือนลุงฟ้าจะสังเกตเห็นโอ้ลุงแดงเริ่มหันมาแล้วครับลุงแดงลุงแดงหันมาเช่นกันนะครับลุงเขียวกับลุงเหลืองยังไม่ขยับตัวอ้าวแล้วไงครับเฮแมนอ้าวเฮแมนจ้องแล้วครับอ้าวยังไงครับเฮแมนจะลุยเลยไหมฮะต้องตามดูนะครับโอ้ยตอนนี้เฮแมนชาร์จพลังอยู่ครับเอาครับเฮแมนเอาวิ่งไปแล้วครับเฮแมนเฮแมนไปแล้วครับโอ้ลุงลุงเอาลุงเหลืองไปก่อนแล้วโอ้ลุงฟ้าลุงเขียวตายครับโอ้และเหลือลุงแดงเป็นคนสุดท้ายนะครับโอ้โห แม่ลุงแดงเราเนี่ยนะครับชนะไปนะครับในเกมนี้นะครับผมเอาละครับแม่เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปตัวละครเลียนแบบในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่านะครับดูกันไปเพลินๆนะครับและสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่สมบอยด้วยนะครับนี่ครับกดตรงนี้เลยนะอ่ะฮะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับพี่สมบอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ